ะค่ะทุกคนเมื่อวานเราไม่ได้อัดมาเมื่อวานเราเราไม่ได้อัดนะคะก็ขอโทษด้วยนะค่ะทุกคนคือคดีว่าเราไม่ได้อัดอนะคะ่ดดะ,คะ,คะ,คะแต่วันนี้จะมาเล่นเกมเราบอกกันนะคะแมวอะไรก็เป็นแบบซาลิโอนะคะคืออันนี้ก็เล่นครั้งนีะ แบบโซลิโอไว้ข้างใหม่นะคะครากดผิดอันนี้คือโปตะโอเราเล่นแต่เราไม่ได้อัดนะคะทุคกคนก็ขอโทษด้วยนะคะเราอ๋อเราเริ่มใหม่ทุกคนม่เลิน,นแต่เกับคุณตระมินสุดน่ารักจะได้ให้คนดูละกันว่าเราโป๊ะแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราจะ เราไม่ได้หัานะคะเดี๋ยวกั้นเราไปแบบที่เราเล่นกันก,นกว่าแบบน้องป๊ปัปลไมนะ่คนรับดอกมนี้ยแ้วอันสามสิบเพิ่งสามสิบสองนะเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่แล้วเรามาเล่นสองนิดนึงก็ข่ทั้แม่กี่โมงแล้วอ่ะสี่ท่ตอนนี้ก็สี่ทุม่มแนละ้น ก็ค่ะใครที่มาดูคลิปหนูนะคะก็ค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์ด้วยนะหยิบยิบอยากให้กำลังใจให้หนูด้วยนะะี่ค่ะบักอยากจะมีความเงะะียบๆแล้วค่ะพ่อเราเนี้ยหนูที่ห้องนอนนห้นองน,นอนมันเสียงแอร์แบบจึงจึงก็ขอโทษพอ่อทอโทษผู้ชมเนียนะคะมีคนอยู่สิบกัมแล้วสมควรโดนเธอ มันมีชิคพอยด์ขึ้นค่ะทำไมน้องไม่มีแกทำไมทำไมทุกคนคือไม่ให้เราใส่รู้กับน้องเขายอ่ะแกยมพักฉันแกยัมาพักฉันถ้าเราพักเขาไม่ไดเจะพักค่ดิฉแล้วก็ถ้าเราตก็องมีซะก็เล่นกันดิ จะไม่ได้อัดแล้วไม่ได้อัดก็ขอโทษนะคะโทุกคน่อยนะคะที่ไม่ได้อัดนะคะเฮ้ยท้อใจเอล้ลลคือเราไปเล่นแบบโปรเท่านั้นถึงจะเล่นได้ก็เล่นางไปเล่นเด้อแล้นก็เกิด เจอคนที่มายี่สิบเก้าเขาโปรสุดอะทุกคนก็งงเหมือนกันนะยี่สิบก้ามันโปรแล้วเหรอแล้วก็เพิ่อนเพื่อนเขาก็อนุญาตด้วยเนาะก็ให้เพื่อนเอาละเพื่อนเพื่อนบอกว่าเขาไม่อนุญาตอะเจอแล้วเขาไม่อนุญาตตาตายรีเซ็ตแป๊บนึงเออรีเซ็ตถ้ามันหรือก็ตายทุกคนแม่เหมือนพี่เขาตายก่อนพี่ก็ไม่รู้นะคะ ยงอยมียี่สิบหกลยลโลคนก็เกินคนก็เกินคนก็เกิดซิมบลาด้คนมันก็เกิมันก็เกิมันเป็นซัมลิโต ขอบอกเลยไดไหเอาอยไงเป,เป็นกลุ่มนะคะมันไม่ได้นะคะแตเหมืนก็บว่อลองกันเนาะค่ะมาไข่ี้เกลของเรากว่ามานตัวนว่าไขา่ี้เกลมตัแตมันไม่ได้ชื่อนี้ทุกคนอวน่งก็เหมืไข่กี้เกีรหไี้เกียจที่เราอาบแดดตัวนึงอ่แล้เรื่องของไข่ี้เกเราือคะ นาคนามือนบไ่้เก็บจะื้อแมอร่ยคะอไให้เรากินอ่ะซื้อไข่มาแล้วก็แต่งหน้าลักษาที่มันนิ่คขวรนะ่อร่อยเลย แล้วบอกไม่วไหวเตี๋ยไอ้แม <ril jamais> ่แม่เราก็เลยเจอพายกะทิให้แล้วแบบมันมันขมอะแม่ก็เจอให้มันนแบบมิ่งตานิดนึงแบบชิน้ำว่านโปรนี่เลยแชมทักซิโดูแซมทัก มอนคนอย่าดูนกผิดเกินไปนะคะน้องคือน้องชินามอนนะคะไม่ใช่นั่นนะผิดไปน้องใบนะคะนุ่มรักหนูว่าลุงเนินลงเป็นเด็กดีนะคะขอบตาเนื้อสุดท้าน่าจะมีคนหนุ่นะโอเคสุดทายโอ้ยทุกคนตกตกนะคะตกแปลว่าเรา 悪いなるほどね。 ก็มีความตัง้งใจกันนิดนึงแนละ้วแค่ทำไปสามทุกทานเฮ้ยทำไมเราตกถูกข้องโอ้โหจะดี้ย่อหยุดมาคงรีสเปกให้เร็วที่สุดนะคะนะ ก็เลยไม่สนใจยห่ดีนกันนะไม่สนใจอะไรตายเอ้ยเราคุยกับพี่สาวของเราอยู่นะพี่ด้านเราอัดวิดีโออยู่อ๋อเหรออืมอัดจริงเหรออ๋อเดี๋ยวให้เล่นหนังเสร็จเราก็จะรูกอัดแล้วนะทะก็ ที่จริงมันก็เหลือเยอะอืมเยอะเป็นชาติเลยไม่ค่อยเยอะเลยเพราะว่าเราเป็นมือโปรไงมือโปรตลอดใช่แล้ยยาหนูอัดอยู pues ่เอาก็ก็มันคือความจริงไม่หนูเคยเล่นแบบพี่มันควรมือโปรเท่านั้นจะเล่นได้หนูก็หนูผ่านได้หึ่งเซิร์ฟหนูกระช่างเหอเนี่ยน้องจากใช่ไนั่นหนูอ่ะ ไม่ทำอะไเออพี่รู้กแมนหนูเคยได้แับตัวละครฟรีของเนี้ยนี้ด้วยเออห้าผ่านจากแบบนี้จะเป็นซาริโอนะแบบนี้จะเป็นซาริโออันนี้ของอชิโนมอนเร็วชินนมอนเลอร์ชิโนมอนโร่ที่น่ากินไม่ใช่ไม่ใช่แกงเลนแกงเลนชินนมอนโรไม่ได้น่ากินนะพี่ใจเย็นดิ เราก็จะมีเสียงรบกวนของผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะที่ไม่รักเด็กนะคะ <laughs> <laughs> ผู้หญิงคนหนึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่รักมัง้งรักลงนะคะโอ้โหตกตกกันเจะถึง กว่าจะถึนงนี้ค่ะทุกคนต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากเฮ้ที่เรามาที่ได้ใช่แน,น่นหนูอยากเล่นนี้มานานแล้วได้กันไหมล่ะได้หมดได้หมดเลยถ้างนานั้นเป็นหนึ่งนะคะ<น>ทุกคนคำถามในว,วันนี้พอ<ท>อันคือขงในที่ห้คือคำถามนะคะคำถามในคลิปนี้ก็คือถ้าทุกคนเล่นอับบี้ที่หนูเล่นเมื่อกี้ทุกคนจะมีนิสัยยังไงเกิดกับมีความสุข